อ่ะนี่ยายแดงมาละ ร้านค้าซ่อมรถเนาะค่ะเนาะแต่ยังมันได้ซ่อมหรอกรอสร้างค่ะ ทำ ช่วงรอสร้างก็ ถ่าย ยูทูบไปให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ช่วงรอสร้างก็ เดินออกกำลังกายเล่นก่อนค่ะเดินเล่นนี่แบบนี้แหละค่ะ เดินเล่นพร้อมถ่าย วิดีโอพร้อมเนาะค่ะเนาะถ่ายยูทูบไปพี่น้องเบิ่งพร้อมนะคะ นี่ก็กลางหัวกันเนาะค่ะ ต้นกล้วย ค่ะ ทุกมื้อนี้เพิ่นก็ปลูก ไอ้ ผักสวนครัว กันหลายเนาะค่ะเนาะ ปลอดสารพิษ เล็กน้อยก็ยังดี นี่ก็ขี้เหล็กเนาะค่ะ ขี้เหล็กแด้ผักปังแด้ นี่อะไรนะมันจะเป็นบวบเนาะค่ะ อันนี้ผักปังก็เป็นดอกเนาะค่ะ ต้นกล้วยแด้กล้วยกระบอนได้ออกเถื่อค่ะ อยากกินผักปังก็ได้กินขี้เหล็กก็ได้กิน กล้วยก็ได้กิน บวบเนาะค่ะบวบก็ได้กิน ขามน้อยต้มใส่ ปลาเนาะค่ะเนาะ ช่วงรอสร้างก็เลยมัน บ่ให้เสียเวลาเล่นเนาะค่ะเนาะนี่ เพิ่นสีเข้าวุ่นวุ่นวุ่นเนาะค่ะ ยายแดงขี่ไปขี่มารถก็โซ่ตก เลยต้องได้มาซ่อมเนาะค่ะเนาะ มีแต่ขี่กับขี่รถ ขี่มีแต่นั่งเขาอย่างเดียว เขาก็ สงสัยเป็นไข้คือคนนี้เนาะค่ะเนาะป่วยคนนี่แหละ ใส่งานเขาหลาย ว่าเจ้าของกันไปหาแต่หมอค่ะ รถเราไม่ได้ไปจากเสีย จ้าแค่นี้ก่อนนะจ้าสร้างคน มาแล้วจ้าสวัสดีจ้า